สวัสดีครับพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้านะครับเราได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง กับการแบ่งปันถึงประสบการณ์การรับใช้พระเจ้าของท่านอาจารย์อเล็กซ์สมิธนะครับท่านเองได้รวบรวมประสบการณ์ในการรับใช้ของท่านที่ท่านเองได้รับใช้ในงานการเป็นมิชชันนารีนะครับในประเทศไทย หนังสือที่ท่านรวบรวมไว้ให้เรามีโอกาสได้ศึกษาเรียนรู้นะครับที่ข้าพเจ้าได้นำมาแบ่งปันกับพี่น้องชื่อว่าคริสตจักรทวีคูณนะครับเรามาถึงเรื่อง ที่สำคัญนะครับถ้อยคำแห่งชีวิตถ้อยคำที่มีชีวิตฤทธิ์อำนาจที่ไถ่คุณได้ วันนี้จะแบ่งปันซึ่งกันและกันนะครับมนุษย์ที่ด่างพร้อยแล้วจะรับอำนาจกลับคืนจากพระเจ้าได้อย่างไรนะครับคราวที่แล้วเราพูดถึงการที่มนุษย์นั้นได้สูญเสีย สิทธิอำนาจนะครับที่พระเจ้าได้ทรงโปรดประทานให้ แต่ว่าในความด่างพร้อยนะครับการไม่เชื่อฟังของมนุษย์นั้น จะรับอำนาจสิทธิอำนาจที่พระเจ้าทรงประทานให้กับมนุษย์นั้นกลับคืนมาได้อย่างไรนับว่าเป็นหัวข้อที่สำคัญมากๆเลยครับซึ่งคริสเตียนเราจะต้องรู้นะครับเพื่อเราจะมีโอกาสได้แบ่งปันสิ่งนี้กับผู้ที่ยังไม่รู้จักกับองค์ผู้เป็นเจ้า วันนี้เรามาพบกันวันอังคารที่ 5 เมษายนนะครับ 2022 เป็นโอกาสที่เราจะได้เรียนรู้บทเรียนในวันนี้ด้วยกัน ความรักวิเศษเหนือรักอื่นใดนะครับเป็นบทเพลงที่อยากจะนำมา นมัสการพระเจ้าด้วยกันวันนี้นะครับเป็นเพลงชีวิตคริสเตียนบทที่ 123 ความรักวิเศษเหนือรักอื่นใดเราจะร้องเพลงนี้นมัสการพระเจ้า ก่อนที่เราจะกลับมาเรียนรู้บทเรียนวันนี้ด้วยกันนะครับ ความรักวิเศษเหนือรักอื่นใดพรสวรรค์ไหลหล่นลงมา เชิญประทับในดวงใจของข้าคุ้มครองด้วยพระกรุณา โอพระเยซูผู้ทรงเมตตาบริสุทธิ์และทรงพระคุณ ขอประทานความโปรดมาคำจุนหนุนใจ บรรดาผู้รอคอย ฤทธิ์พระเจ้าสามารถช่วยเราได้ทรงนำเราจ นทุกวันนี้ ข้าหวังว่าจะทรงนำต่อไป ให้ถึงเมืองเกษมเปรมปรี เมื่อข้าลงทางห่างพระองค์ไป พระองค์นั้นสืบเสาะตามข้า ทรงช่วยพ้นความทุกข์ร้ายนานาด้วยพระโลหิตทรงไถ่ข้า ความรักของพระองค์มากนักหนายิ่งนานยิ่งเพิ่มทุกเวลา ขอให้พระเมตตาพระคริสต์เจ้าได้ผูกมัดใจ ข้าให้มันขอพระองค์อย่าให้ข้ากลับหันแต่ไว้ใจ พระองค์สืบไป บัดนี้ขอถวายใจ บูชาขอประทับตราตรึงดวงใจ อาเมน ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับบทเพลงความรักวิเศษเหนือรักอื่นใดนะครับความรัก ที่แสนวิเศษเหนือความรักใดๆก็คือความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้านะครับที่ได้ทรงโปรดประทานความรักนั้นให้แก่มนุษย์เราผู้ที่เป็นคนผิดคนบาปความรักที่ยอมสละ พระชนชีพของพระองค์นะครับเพื่อเป็นเครื่องไถ่ความผิดบาปให้แก่เราที่กางเขนนั้น ขอบคุณพระเจ้า ความรักของพระเจ้ามีมากมายและก็มีเพียงพอสำหรับมนุษย์ทุกคนนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เราสามารถที่จะบอกกล่าวเล่าเรื่องราวขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าแบ่งปันออกไปให้กับผู้คนเพื่อคนเหล่านั้นจะได้ทราบถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ที่องค์ผู้เป็นเจ้าพระผู้สร้างนั้น ประทานให้แก่มนุษย์นะครับเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามากๆให้เราอธิษฐานด้วยกันก่อนที่เราจะมาติดตามบทเรียนในวันนี้นะครับ สาธุการข้าแต่พระบิดาพระเจ้าขอบพระคุณพระองค์อีกครั้งหนึ่ง ในวันนี้มีโอกาสในการที่จะทบทวนเรียนรู้บทเรียนที่ดีที่จะเป็นประโยชน์ในการที่เราจะปฏิบัติรับใช้พระเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งโอกาสในการที่จะแบ่งปันถึงความรักขององค์ผู้เป็นเจ้าความรักที่แสนวิเศษเหนือรักใดๆที่มนุษย์ทั้งหลายพึงจะรู้จัก และเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่จะบอกกล่าวเรื่องนี้แก่คนทั้งหลาย พระองค์ทรงอวยพรให้ผู้เชื่อหรือคริสตจักรของพระเจ้านั้นมีความกระตือรือร้นในการที่จะใส่ใจกับน้ำพระทัยของพระเจ้าหรือพระประสงค์ของพระเจ้าในการที่จะบอกเล่า เรื่องราวข่าวประเสริฐอธิษฐานขอการอวยพรซึ่งมาจากพระองค์ร่วมกันในนามพระเยซูเจ้า อาเมน ครับพี่น้องครับเรามาติดตามบทเรียนวันนี้ด้วยกันนะครับมนุษย์ที่ด่างพร้อยไปแล้วนะฮะ จะรับอำนาจกลับคืนจากพระเจ้าได้อย่างไร พระเจ้าได้ประทาน อำนาจสิทธิอำนาจในการครอบครองปกครองโลกนี้นะฮะให้แก่มนุษย์แต่ว่ามนุษย์นั้น ได้ทำให้ เสียหายนะฮะแต่ว่าวันนี้เราจะมาติดตามด้วยกันว่า อำนาจนั้นจะกลับคืนมาได้อย่างไรครับ พระเยซูคริสต์เสด็จมาจากสวรรค์เพื่อไถ่มนุษยชาติจากอำนาจของมารและคำสาปแช่งของบาป พี่น้องครับมนุษย์ตกอยู่ใต้อำนาจของมารและการบาปนะครับการสาปแช่งของบาปนะ โดยทรงประทานพละ อำนาจนะพละกำลังอำนาจใหม่ ให้มนุษย์ทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ พี่น้องครับพละกำลังหรือว่าอำนาจใหม่ที่พระเจ้าได้ทรงประทานให้แก่มนุษย์กลับคืนมานั้นก็คือ เป็น ทางพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ เพราะบรรพบุรุษคู่แรกได้ทำบาป บรรพบุรุษมนุษย์นะฮะคู่แรกก็คืออาดัมเอวาได้ทำบาป นะการต่อสู้ฝ่ายวิญญาณครั้งใหญ่ระหว่างพระเจ้ากับมารจึงเริ่มขึ้นในจิตใจของมนุษย์ มารยั่วยุให้มนุษย์ปฏิเสธพระเจ้า แต่พระเจ้าทรงเรียกมนุษย์ทั่วโลกให้กลับใจและหันกลับมาหาพระองค์ พี่น้องครับมนุษย์ที่ปฏิเสธพระเจ้า มนุษย์ที่ ต่อต้านต่อสู้เรื่องราวของพระเจ้า พี่น้องจะสังเกตนะครับว่าถ้าเราพูดเรื่องศาสนา ต่างๆในโลกนะครับมีหลายศาสนา นะครับดูเหมือนว่า ในทาง ท่าทีนะท่าทีของผู้คน ต่อศาสนา นะครับดูเหมือนไม่มีปัญหานะ ยังสรุป เป็นถ้อยคำเป็นประโยคนะครับเพื่อที่จะให้มนุษย์สามารถอยู่ร่วมกันได้ ก็สรุปอย่างนี้นะครับว่า ทุกศาสนานั้นสอนให้คนเป็นคนดี คำสอนที่ดีเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นหลายคนก็ มีความคิดว่าไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงศาสนาเพราะว่าศาสนาทุกศาสนาก็รวมถึงศาสนาที่ตัวเองยึดไว้นั้นก็ดีอยู่แล้วนะครับแต่พี่น้องครับ เราไม่ได้แบ่งปันหรือว่าเราไม่ได้พูดถึงเรื่องของศาสนาแต่เรากำลังแบ่งปันเรื่องราวขององค์พระผู้เป็นเจ้าหรือว่าพระเยซูคริสต์เจ้าซึ่งพระองค์ไม่ได้มาสอนหลักคำสอน ของศาสนาให้คนเป็นคนดีเท่านั้นแต่พระองค์มาเพื่อที่จะช่วยมนุษย์ปลดปล่อยมนุษย์ ให้พ้นจากอำนาจของมารและก็ความตายเพราะฉะนั้นเวลาที่เราพูดเรื่องศาสนานะครับพี่น้องก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร แต่ถ้าเราเอ่ยนามของพระเยซูเมื่อไหร่นะครับพี่น้องก็เป็นเรื่องทันทีนะครับพี่น้อง ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับ เพราะว่าจริงๆแล้วแม้ว่าพระเยซูคริสต์ได้ทำสิ่งดีใช่ไหมครับพระองค์มาเนี่ยสำแดงความรักของพระองค์แก่มนุษย์ทุกคน ทุกคนที่เป็นคนบาปมีโอกาสได้รับการอภัยโทษบาปมีโอกาสที่จะได้รับพระพรจากองค์ผู้เป็นเจ้าทุกคนเลยนะเพราะว่าพระเจ้ารักมนุษย์ทุกคนที่เป็นคนบาป ต้องการให้มนุษย์นั้นกลับใจ เพราะฉะนั้น พระเจ้ารักทุกคนแต่ทำไมคนเหล่านั้นจึงปฏิเสธความรักของพระเจ้า และไม่เพียงแต่ปฏิเสธนะครับพี่น้องยังต่อสู้ยังต่อต้านเรื่องราวของพระเจ้าถึงขนาดว่ามีการฆ่าแกงกันได้นะสำหรับผู้ที่เชื่อวางใจในพระเจ้าผู้ประกาศข่าวประเสริฐทุกยุคทุกสมัยจนถึงเวลานี้นะครับถ้าพี่น้องจะเอ่ยนามของพระเยซูที่ใดก็ตาม มักจะมีปัญหานะครับพี่น้อง นั้นพี่น้องครับเราจึงรู้ว่า เป็นการต่อสู้ฝ่ายวิญญาณครั้งใหญ่นะครับระหว่างมารซาตานนะฮะ กับพระเจ้า นะครับมันเริ่มขึ้นในจิตใจของมนุษย์มารก็พยายามยุยงนะยั่วมนุษย์นะให้ลุ่มหลงนะครับล่อลวงแล้วก็ให้มนุษย์นั้นปฏิเสธพระเจ้าแต่ว่าพระเจ้าก็ยังทรงเรียกมนุษย์นะครับให้กลับ ใจใหม่และหันมาหาพระองค์ พระองค์ทรงสัญญาว่าจะช่วยมนุษย์ให้พ้นจากความอายความบาปและความกลัว พระคัมภีร์เต็มด้วยพระสัญญาที่เกี่ยวข้องกับการเสด็จมาของพระผู้ช่วยรอด ท่านอิสยาห์ นะครับได้พยากรณ์ถึงการเสด็จมาของพระเยซูคริสต์ไว้100 ปีนะ ก่อนการประสูติ100 ปีก่อนประสูติการ ของพุทธเจ้าอันนี้อาจารย์เขาก็รวบรวมไว้นะเป็นประวัติศาสตร์นะครับบอกว่าอิสยาห์ได้พยากรณ์ถึงการเสด็จมาของพระเยซูไว้100 ปีก่อนประสูติการของพุทธเจ้า หมายว่าก่อนที่พุทธเจ้าจะประสูติมาอิสยาห์ได้พยากรณ์ไว้ นะครับเกี่ยวข้องกับ พระเยซูจะเสด็จมานะครับ เพราะฉะนั้นองค์เจ้านาย ในอิสยาห์นะจะประทานหมายสำคัญ ด้วยพระองค์เองนี่แหละหญิงสาวคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่งและคนจะเรียกนามของท่านว่าอิมมานูเอลในพระธรรมอิสยาห์บทที่7นะครับและก็ยังมีอยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่1ด้วย ประมาณ600ปีต่อมาเมื่อถึงเดือนที่6พระเจ้าทรงใช้ทูตสวรรค์กาเบรียลมายังเมืองหนึ่งในแคว้นกาลิลีชื่อนาซาเรต ให้มาหาหญิงพรหมจารีคนหนึ่งที่มั่นไว้กับชายที่ชื่อโยเซฟ ซึ่งเป็นคนในเชื้อวงศ์ดาวิดนะครับหญิงพรหมจารีนั้นชื่อมารี แล้วทูตสวรรค์จึงกล่าวแก่มารีว่ามารีเอ๋ยอย่ากลัวเลย เพราะเธอเป็นผู้พระเจ้าทรงโปรดปราน นี่แน่เธอจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชาย จงตั้งชื่อบุตรนั้นว่าเยซู มารีจึงพูดกับทูตสวรรค์องค์นั้นว่าเหตุการณ์นั้นจะเป็นไปอย่างไรได้ เพราะว่าข้าพเจ้ายังไม่เคยหลับนอนกับชายใด ทูตสวรรค์จึงตอบนางว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จลงมาเหนือเธอและฤทธิเดชของผู้สูงสุดจะปกเธอเพราะฉะนั้นองค์บริสุทธิ์ที่จะเกิดมานั้นจะได้ชื่อว่าเป็นพระบุตรของพระเจ้าอันนี้อยู่ในพระธรรมลูกานะครับที่ได้บันทึกไว้เกี่ยวข้องกับการมาประสูติของพระเยซูเจ้า นะครับ ตามที่อิสยาห์ได้พยากรณ์ไว้ หลังจากพระเยซูคริสต์ประสูติ <coughs> และเจริญวัยพระองค์ทรงเริ่มพันธกิจ ที่ยิ่งใหญ่ในการประกาศข่าวประเสริฐ เทศนาสั่งสอนและรักษาโรคครับพอตะวันยอแสงใครที่มีคนเจ็บ นะคนเจ็บป่วยนะครับเป็นโรคต่างๆก็พากันมาหาพระองค์และพระองค์ก็ทรงวางพระหัตถ์ถูกต้องเขาทุกคน นะทุกคนก็หายโรคผีก็ออกจากตัวของเขา นะครับหลายคนและร้องว่าท่านเป็นพระบุตรของพระเจ้าแต่พระองค์ทรงห้ามพวกมัน นะครับเพราะมันรู้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระคริสต์ นะครับเวลานั้นพระองค์ยังไม่พร้อมที่จะเปิดเผยพระองค์เองว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ใดแต่มารนะผีมารซาตานก็รู้ <coughs> นะครับ มารซาตานก็พยายามที่จะเปิดเผยพระองค์แต่พระองค์ก็ยังไม่ นะครับต้องการให้มันเปิดเผยพระองค์ก็ห้ามมันนะครับและพระเยซูจึงทรงดำเนินไปตามเมืองและหมู่บ้านโดยรอบทรงสั่งสอนในธรรมศาลาของเขา ประกาศข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้า ทรง <coughs> รักษาโรคและความเจ็บป่วยทุกอย่างให้หาย และเมื่อพระองค์ทอดพระเนตรฝูงชนก็สงสารเขาทั้งหลายเพราะพวกเขาถูกรังควานและไร้ที่พึ่งเหมือนฝูงแกะที่ไม่มีผู้เลี้ยง นะครับเราเห็นถึงความรักความห่วงใยความเมตตาสงสารของพระเยซูเจ้านะครับ พระองค์ผู้ทรงมีฤทธานุภาพฤทธิเดชในการที่จะทำการอัศจรรย์ นะผี มันก็รู้ว่าพระเยซูเป็นผู้ใดและพระเยซูก็เดินไปนะครับประกาศไปข่าวประเสริฐนะครับเรื่องราวข่าวประเสริฐ <coughs> ก็เมื่อเห็นฝูงชนมากมายพระองค์ก็มีพระทัยเมตตาสงสาร เพราะว่าคนเหล่านั้นก็เหมือนแกะที่ไม่มีผู้เลี้ยงนะครับถูกรังควาน <coughs> เพราะฉะนั้นพระเยซูทำยังไงครับ ภายหลังขณะที่พระองค์กำลังเสด็จไปยังกรุงเยรูซาเล็มพระองค์ทรงพาสาวก12คน ไปกันตามลำพัง นะครับ อันนี้ก็เป็น เหตุการณ์หนึ่งนะครับที่สาวกกับพระอาจารย์หรือว่าพระเยซูนั้นอยู่กันตามลำพัง และพระองค์ตรัสกับเขาทั้งหลายว่าตามทางว่า <coughs> ฟังนะพวกเราจะขึ้นไปที่กรุงเยรูซาเล็มและบุตรมนุษย์จะถูกมอบไว้กับหัวหน้าของพวกปุโรหิตและพวกธรรมจารย์และพวกเขาจะลงโทษท่านถึงตาย ทั้งจะมอบตัวท่านไว้กับพวกต่างชาติให้เยาะเย้ย เฆี่ยนตีและตรึงไว้ที่กางเขนและวันที่3จะเป็นขึ้นมาใหม่ อันนี้ระหว่างทางนะครับที่ เสด็จไปกับเหล่าสาวก <coughs> ก็ได้กล่าวนะครับเรื่องราวเหล่านี้ให้กับเหล่าสาวกได้ทราบว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้น รวมถึง ได้พยากรณ์ ด้วยว่าพระองค์จะทรงเป็นขึ้นมาในวันที่3นะครับหลังจากที่พระองค์ถูกเฆี่ยนตีถูกตรึงจน ถึงความตาย ก็ช่วงนี้เป็นการเตรียมสำหรับอีสเตอร์ใช่ไหมครับในคริสตจักรสัมพันธ์ภาคกลางหรือว่าคริสตจักรทั่วไปนะครับเราก็กำลังเข้าสู่เรียกว่า40วันนะครับก่อนถึงอีสเตอร์ อันนี้ก็เข้ากับบรรยากาศพอดีนะ เมื่อเราถูกยกขึ้นจากแผ่นดินแล้วอันนี้พระเยซูกล่าวนะครับหลังจากนั้นถูกยกขึ้นจากแผ่นดินหมายความว่าพระองค์จะเป็นขึ้นจากความตายใช่ไหมครับ เราจะชักนำ ทุกคนให้มาหาเราพระองค์ทรงตรัสอย่างนั้นเพื่อแสดงว่าพระองค์จะสิ้นพระชนอย่างไรอันนี้อยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่12นะครับ เรื่องการยกขึ้นนะฮะก็ยังมีเรื่องของ <coughs> งูนะครับเรื่องของโมเสสยกงูในถิ่นทุรกันดาร และโมเสส ยกงูขึ้นในถิ่นทุรกันดารอย่างไรบุตรมนุษย์จะต้องถูกยกขึ้นอย่างนั้น เพื่อทุกคนที่วางใจในพระองค์จะได้ชีวิตนิรันดร์ใช่แล้วพระเจ้าทรงเตรียมแผนที่ดีเอาไว้แล้ว พี่น้องครับเมื่อเรากล่าวถึง การที่พระเจ้าจะเรียกว่า <coughs> ให้มนุษย์ที่ด่างพร้อยเนี่ย ได้มีโอกาสในการที่จะรับอำนาจกลับคืนจากพระเจ้าได้ ตามบทเรียนนี้ตอนนี้นะครับเราก็ทราบอยู่แล้วว่าไม่มีทางอื่นนะครับที่มนุษย์จะมีโอกาสได้รับอำนาจแห่งการ ปกครองอำนาจแห่งการครอบครองสิทธิอำนาจในการเป็นบุตรของพระเจ้า สิ่งที่พระเจ้า <coughs> ประทานให้ ไม่มีทางอื่นเลยนะครับก็นอกจากทางขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ผู้ซึ่งได้เสด็จเข้ามาในโลกนี้สิ้นพระชนม์ทรงเป็นขึ้นจากความตาย <coughs> นะครับ นั้นทุกวันนี้เราเองก็ มีความภาคภูมิใจมากๆเลยนะครับและก็มีความแน่ใจมั่นใจในการประกาศพระกิตติคุณใช่ไหมครับพี่น้องในการ บอกกล่าวแก่ผู้อื่นให้รู้ว่าพระเจ้าเป็นอย่างไรนะครับความหวังของเราเป็นอย่างไรอันนี้เรามีความมั่นใจแน่ใจ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าพระเยซูคริสต์เจ้าถูกยกขึ้นจากแผ่นดินโลกหมายความว่าพระองค์ทรงเป็นขึ้นจากความตาย ทำให้เรามีความมั่นใจแน่ใจในชัยชนะ คุณพระเจ้ามนุษย์ที่บาปหนาจะพบฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าอีกครั้งได้อย่างไรมนุษย์ที่บาปหนานะเดี๋ยวเราจะกลับมาติดตามในวันพรุ่งนี้หรือว่าวันต่อๆไปอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับเวลาของเราก็หมดลงพอดี ขอบคุณพระเจ้าสำหรับโอกาสในการติดตาม นะครับบทเรียนที่จะช่วยทบทวนเกี่ยวข้องกับ นะครับสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงโปรด ได้กระทำเพื่อมนุษย์เรานะครับมนุษย์ที่ด่างพร้อยไปแล้วได้รับอำนาจกลับคืนจากพระเจ้าได้อย่างไรสำหรับคริสเตียนเราเรื่องนี้เราก็มีความแน่ใจมั่นใจนะครับว่าพระเจ้าได้ประทานนะครับให้เรามีโอกาสได้รับอำนาจหรือว่าสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงประทานให้ตั้งแต่แรกนั้นกลับคืนมาเรียบร้อยแล้วเมื่อเราได้เชื่อวางใจใน องค์พระเยซูคริสต์เจ้า ขอบคุณพระเจ้าอย่าลืมที่จะบอกกล่าวเรื่องเหล่านี้นะครับ ให้มนุษย์ที่จะได้รับสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงประทานให้ นะครับให้เขาสามารถที่จะมีชัยชนะเหนืออำนาจของผีมารซาตานนะครับความบาปความชั่วทั้งหลายนะครับไม่สามารถที่จะรังควานไม่สามารถที่จะทำลายชีวิตของเรานะครับไม่ต้องกลัวเวรกรรมอะไรอีกต่อไปเพราะว่าพระเจ้าทรงประทานอำนาจนั้นให้แก่ผู้เชื่อวางใจในพระองค์ โดยการที่พระองค์ทรงถูกยกขึ้น ขอบคุณพระเจ้า พี่น้องครับขอพระเจ้าอวยพร ให้เราที่จะ ได้มีความ ตั้งใจรับกำลังซึ่งมาจากพระเจ้าในการที่จะได้ทำหน้าที่ นะครับตามที่พระเจ้าทรงมีน้ำพระทัยต่อชีวิตของเราแล้วก็ต่อคริสตจักรนะครับก็หวังว่าบทเรียนนี้จะช่วยหนุนจิตชูใจเรา นะครับไม่มากก็น้อยเดี๋ยวจะกลับมาเรียนรู้ด้วยกันในครั้งหน้านะครับเราก็ยังเหลืออีกไม่กี่เรื่องแล้วนะครับนะสำหรับหนังสือเล่มนี้ก็เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้อง ครับก็สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับเรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ